หมอปลายพลายกระซิบครับ สวัสดีหมอปลายครับ ในระหว่างนี้ก็กรี๊ดกร๊าดศิลปินกันด้วย งั้นคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนก็ได้ นะครับอ่ะหมอปลายทักทายกับชาวดาราอินไซต์หน่อยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ หมอปลายรู้สึกไงบ้างกับรางวัลนี้
ดีใจค่ะ
ตื่นเต้นมากหรือเปล่าครับวันนี้ ตื่นเต้นด้วยเอาอย่างนี้อัปเดตสั้นๆครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยกว่าที่คิดแต่ก็สู้ได้ใช่ไหมครับ สู้ไหวอยู่เนาะนะครับอ่ะอยากบอกอะไรกับชาวดาราอินไซต์บ้างครับสุดท้ายนี้
ดูแลแล้วก็ support ไปมาตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับรางวัลนี้ด้วยค่ะ
ครับอ่ะถ่ายรูปด้วยกันสักนิดนึงก่อนครับ ครับขอบคุณมากๆครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ และตอนนี้ขอต้อนรับสำหรับหนุ่มคนนี้พ่อมดในใจแม่ๆจ้า พี่เอส ปราชญาสวัสดีครับ ถามความรู้สึกก่อน รู้สึกอะไรบ้างวันนี้โอ้โหแฟนๆมาตั้งแต่เช้าเลยนะ รู้สึกอะไรบ้าง
รู้สึกคิดถึงทุกคนเลย คือเราไม่เจอกัน5 วันแล้วเนาะ แล้วก็เอ็ดก็ไม่ได้ไลฟ์สดอะไรด้วย คิดถึงคิดถึงครับ ดีใจที่มาแล้วได้เจอทุกๆคนมาดีใจมาก
และได้รับรางวัลด้วยนะดาราอินไซต์ในครั้งนี้
ก็ดีใจมากๆเลยครับ รอวันนี้มานานเลย
รอมานานมากเลย
เพราะว่าเรารู้ข่าวมานานแล้วว่าเราได้
ทราบมานานด้วย แล้วจะบอกว่าเพลงพ่อมดตอนนี้ติดชาร์ตจะบอกว่าตอนนี้ที่ลูกทุ่งสเตชันน่ะยังติดชาร์ตอยู่นะ
ใช่ อ๋อเหรอครับ
ใช่หลายสัปดาห์แล้วแม่ๆส่ง SMS มาขอกันด้วยอ่ะรู้สึกไงบ้างที่ติดชาร์ตอ่ะ
รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่แบบว่า ยังมีคนฟังอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ดีใจ
อ่ะแง้มนิดหนึ่งหลังจากนี้จะมีเพลงใหม่ให้ชาวแบบดาราอินไซต์แล้วแบบแฟนๆได้ตามกันบ้างไหม
มีครับมีแน่นอนครับ แต่ว่าจะเป็นเพลงแนวเพลงช้าๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่ะเปลี่ยนแนวบ้างใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวรอติดตามกันเร็วๆนี้นะครับเอางี้
ใช่
ขอพ่อมดสักท่อนสักเชิญกันนิดหนึ่งได้ไหม อันนี้คือไม่ได้กดดันนะแต่เสียงกรี๊ดมาเองไม่ได้กดดันนะเสียงกรี๊ดมาเอง
ถ้าเป็นพ่อมดจะเฝ้ากำหนดสะกดมนต์ให้สาวๆมาสนให้ทุกคนไปฝันเอาประมาณนี้ดีกว่า
โอเค ขอบคุณมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เอสอยากจะพูดนะครับ
เชิญฮะ
เอสได้ข่าวว่างานนี้น้องลีโอมาด้วย
มาครับแล้วก็เมื่อกี้เจอน้องลีโอไปแล้ว
อยากจะขอขอบคุณแฟนคลับน้องลีโอแล้วก็น้องลีโอด้วยนะครับ ที่เอาเพลงคนของใจไปร้อง
อ๋อใช่ใช่
นะครับทำให้แบบต่อยอดไปได้อีกเยอะเลย
โอ
นะครับ ขอบคุณแฟนคลับน้องลีโอแล้วก็น้องลีโอด้วยครับ
้ ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเชิญพี่เอสถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งครับ ไหล่ซ้ายนิดนึงโอเคครับกดไลค์ได้นะฮะ ครับแสดงความยินดีด้วยนะพี่เอสนะขอบคุณนะครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
แม่เดี๋ยวได้เจอหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับได้เลยนะฮะ โอ้โหเป็นไงฟินมะฟินมะฟินมะ เสียงเบาไปอ่ะขออีกทีฟินไหมจ๊ะ เอ้ยพอให้แบบใจฟูขึ้นมานิดนึงนะครับผมเดี๋ยวได้เจออย่างแน่นอนนะครับใครอยากเห็นบรรยากาศตอนรับรางวัลนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่และที่ชมในไลฟ์ได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยว